โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เรา ตัดไม้ไปนี่ โอ้ โล่งสะอาดตาขึ้นเยอะเลยครับ แล้วเมื่อตะกี้นะครับ เราเพิ่งไป ล่าซอมบี้มาแล้ว ยังอยู่ มันโง่ออกมาทำไม เราไปจิ้มเลยฮะ อาเบะ โอเค เมื่อคืนนี้ก็เกือบตายนะครับ ไปล่าซอมบี้ล่า monster ก็ได้เนื้อซอมบี้นี่ สเกล เอ็น spider eye นี่ แล้วเราก็ได้ตัดไม้มาแล้วครับ แต่เราเก็บไว้ในกล่องลับนะครับ กันขโมยครับ เผื่อเพื่อนมันเข้ามา มันมาขโมยของเราไป อันนี้เราก็ขยาย sugar cane ได้ โอ้โห เยอะ แล้วเรามาดูต่อครับ ในบ้านเราก็ได้ขยายขุดแร่ ลงไปข้างล่างด้วยนะครับ แต่ว่าเรายังไม่สร้างบ้านหรอกครับ อันนี้เรามาดูของเรากันเลยดีกว่า นี่ครับ อันนี้เก็บเอาไว้นะ กลัวตายนะ อันนี้เราก็เก็บไปก่อนเลย ส่วนอันนี้ เราเอามา เสกเพื่อมาทดลองครับ เพราะว่าเราได้ จับซอมบี้ NPC มา 1ตัวนะครับ จะได้มาทำการรักษาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาแห่งความอ่อนแอถ้าแปลเป็นภาษาไทย อันนี้ผม อะไรอะ Potion for Weakness Weakness อะไรไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ค่อยออกครับ วันนี้อังกฤษเกรดตกมากเลย ปกติผมอ่านได้เนี่ย ไม่รู้เป็นไรลืม อ่านรู้ข้างล่างกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะไปรักษากัน อันนี้เราก็ ขอเสกหน่อยนะครับ เพราะจะได้มา รีวิวการรักษาซอมบี้ NPC ให้ดูนะครับ อันนี้เราก็ลงมาขุด หาแร่ข้างล่างเขาก็ได้ไอรอนไปเยอะเหมือนกัน ถ่านนี่โอ้โหได้เยอะมากเลยครับ แต่เอาไปทำท็อตเกือบหมดแล้ว อันนี้ผมไม่รู้นะว่าต้องใช้น้ำยานี้เปล่า จำไม่ค่อยได้ นี่เราไปดูเลยนี่ เรากักมันเอาไว้แล้ว อุ๊ย เราก็ปาไป แล้วก็ใช้แอปเปิลทองนะครับ คลิกขวานะครับที่ตัวมัน โอเคครับ ทีนี้เราก็อาจจะได้มันมาเป็นพ่อค้าก็ได้นะครับ เราก็รอนะครับ เราก็รอถึงตอนเช้ามั้งครับ ถึงจะใช้ได้ น้ำยานี้ก็ เก็บเอาไว้นะ <laughs> กดมาเกินครับ ขอโทษนะครับ ก็เผื่อเอาไว้ได้ใช้กัน เพื่อรักษา NPC ในคราวหน้านะครับ อาจจะเจออีกก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยเอามันออกนะครับ ตอนนี้เรารักษามันอยู่ เราก็รอ ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนเขากลับมาเป็น NPC ให้ดูนะครับ เพราะวิธีนี้มัน รักษาได้จริงครับ หรือไม่ก็ รอเลยก็ได้ เรารอ เราก็พยายาม ที่ ขวานกันนะครับไปตัดต้นไม้รอ อุปกรณ์เรา Cobblestone stick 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 แค่นี้เหรอเนี่ย โอเคทำกี่อันดี3อันไปเลย เพราะกว่าจะรักษาเสร็จเนี่ย ก็คงจะนานพอสมควรนะครับ เนี่ย ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ เพราะว่า เนี่ยผมเพิ่งเริ่มทำ คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ว่าอยากจะให้ทำอะไรให้ดูหรือว่า เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ แมงมุมอยู่ไหนอะ มีแต่เสียง ไหน เดี๋ยวมันมาทีนี้ตกใจไม่เอานะ อยู่ไหนอะออกมาดิ ออกมา อุ๊ยลืมดูเวลาอีกแล้วขอโทษนะครับ ก็อัดไปเลยแล้วกันช่างมัน น่าจะอยู่ในถ้ำตรงนี้มั้งครับ เราอย่าเพิ่งมาสนใจดีกว่าแต่เราต้องระวังนะครับ เพราะตอนนี้มัน เพิ่งเริ่มเช้า อันนี้ก็เที่ยงไปแล้วนะครับ เราก็สังเกตดีๆครับ ตัดต้นไม้ไปอย่าเพลิน อาจจะมีคีปเปอร์เดินมาทักทาย ฮัลโหล ฮัลโหล ตูม ตายเลยครับ คงไม่เหลือซาก แต่ถ้าใครดวงดี ตัวละครที่เราเล่นเนี่ย อึด โอ้โห เลือดอาจจะเหลือครึ่งหลอดหรือ2หัวใจ ประมาณนี้นะครับ โอเค ชึบชึบชึบ ถ้าเสร็จแล้วเราก็น่าจะได้เขามาเป็น พ่อค้าในถ้ำ แต่ไม่รู้เขาจะตามเราเข้าบ้านหรือเปล่า ถ้าเราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เสก แบบไงอ่ะ เอาซอมบี้มาฆ่า NPC อย่างนี้นะครับ ไม่เลย เพราะผม พูดจริงครับ ผมเจอตอน เมื่อตะกี้เองครับ แล้วก็เจอแล้วก็นึกออกขึ้นได้ครับว่า แอบผมเคยไปดูคลิปของคนอื่นมาอย่างเงี้ย เขาก็บอก รักษายังไง อันนี้ผมเจอก็ ขอลองทำเลยแล้วกันนะครับ ก็เลย ขอเสกแค่แอปเปิลทอง1ลูก แล้วก็ ยาแห่งความอ่อนแอฮะ แค่ อย่างละหนึ่ง แต่ว่าดันเกินมา 1เอ้ย เกินมา2อุ้ย สเกล นั่น เราล่อให้มันออกมา ข้างล่างมีอะไรอ่ะ ไม่กล้าเข้าไปเลย เดี๋ยวค่อยมาที่หลังแล้วนะครับ ดอกไม้นี่ก็เปิดเอาไว้ประดับ ส่วน เมื่อกี้ลืมบอก นี่ เราก็เข้าไปดูแล้วก็ไปดู NPC ด้วยซีดเราไปเจอมาแล้วนะฮะ ก็ต้องรอขยายพันธุ์ไปก่อน อ้าว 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 เกิดอะไรขึ้น อ้าว สวยแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมซอมบี้ NPC หาย เราอะไรอ่ะ เรากัก ตัวมันเอาไว้แล้วนะครับ อ้าว พ่อค้าเรา หาย อ้าว เหมือนว่าเราจะต้องทำห้องให้มันมืดเอาไว้อะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว จัดการเองอ่ะ เราก็ทำให้มืดไว้ก่อน อ่ะ มืดไว้ก่อน โอเค อ่ะ นี่ห้องก็มืดแหละ อ่ะ เราลองมาปรับเป็นค่าปกติของเกม Minecraft นะครับ โมดี้ มันจะมืดขนาดไหน โอ้โห มืดพอที่ซอมบี้จะเกิด โอ้โห ไอเราก็ เกินไป เอาปากไฟหน่อย เออ จริงๆเราเกินไป อ้าว เนี่ยนี่ จริงด้วย เราเกินไปไหมเนี่ย ข้าวเด้งเลยเว้ย อ่ะ ซอมบี้อย่าเกิดนะ อ่ะ โอเคครับ เราขอลองหน่อยแล้วกัน cobblestone อ่ะ ไม่เอา cobblestone ละ เอานี่เลยแล้วกัน อ๋อ นี่เลยนะ ขอหน่อยนะครับ แอปเปิลทองหนึ่งลูก ยาเรามีแล้ว เตรียมมาเลย โอเค ยาเรามีแล้ว เรา อุ้ย ตอนมืด มันมืดพอดีเลย อันนี้เราจะมาวิธีรักษาก็ทำอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ แต่อันนี้เกิดไม่รู้เกิดปัญหาขัดข้อง ซอมบี้หาย รักษาไปแล้วด้วย อ่ะ เรามาลองก่อน ซอมบี้ โอเคเราปล่อยซอมบี้เข้าไปก่อนเลยป๊าบหนึ่งตัว ตามด้วย คน โอเค แล้วเราก็ปรับระดับความยากให้เป็น ฮะ มันจะตีกันไหม ดีแล้วฮะ อ้าว ทำไมไม่กลายเป็นซอมบี้ล่ะ เอามาเอาใหม่ เอาวะ ชอบอีก อันนี้เราไม่สนใจแล้วกัน พอเราไม่สนใจแม่งก็จะไปหาตัวอื่นแทนนะ ตอนรอเราก็ ไปล่าข้างนอกดีกว่า เสียง โอเค ออกไปละ ออกล่าดีไหม อ้าว พังพอดีเลย งั้นเราเลือกเอาตรงนี้เป็นที่กักซอมบี้แล้วกันนะครับ โอเค เราขอเลือกตรงนี้เป็นที่กักซอมบี้เอาไว้ ไม่น่าเลย อ้าว cobblestone cobblestone อันไหนยังไม่เต็มบ้าง เอานี่เอา เฮ้ย โอเค แอปเปิลทองอ่ะ เก็บเอาไว้ โอ้ยโย โอเค ไปลุยเลย เมื่อกี้ไปบู Enderman มา ไหน ขอให้เจอซอมบี้ NPC ดีเถอะ เราก็ปรับเพื่อการถ่ายทำนะฮะ อยู่ที่ 11 เหมือนเดิม yeah ตรงนู้นมีตัวอะไรอยู่ เมื่อกี้เห็น อุ้ย ซอมบี้ ดูแล้วฮะ ใช่ซอมบี้ NPC ไหม ย่า เฮ้ยย่า เฮ้ยย่า มาเลยมามามา เฮ้อเฮ้อ โดนคีปเปอร์ อย่าแล้ว ลุยเลยอย่า คีปเปอร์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 บ้า อย่าเปิด โอ้ยเกือบไม่ทันแล้ว อ่ะเราปรับให้เป็นสว่างแต่ไม่รู้ว่า monster เกิดนะ หรือว่าเราจะเล่นเป็นแบบค่า moody ดี moody มันก็จะมืดอ่ะก็คือจะถ่ายทำไม่ค่อย สวยเท่าไหร่ เราเจอ skeleton ยังยิงมืด ไหน skeleton อยู่นี่เองเหรอ เวลาเราอยู่ใกล้สเกลนะฮะ ก็พยายามอยู่ใกล้มันไว้เพราะว่ามันจะยิงมั่วยิงไม่โดนด้วย เจอแมงมุมไปเราไปบู๊กันเลยดีกว่า แหมบู๊ไปกินไปได้ลม ถ้าเจอ Enderman จะขอแก้มือเมื่อกี้ อุ๊ยโหหมานึกว่าสเกลแหมตัวขาว อุ้ยเข้าป่าดีไหมโอ้ยลุยลุยลุยเลย โอ้โหว่าแมงมุม มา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  โหน ไฟหน่อย เดี๋ยวเจอ creeper จังเลยฮะ โอ้ย สเกล เจอไหม โอ้ยนั่นไง ก็ งูยุ่งหลังคา แมวกินบ้าง อย่า ซอมบี้ NPC อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ วิธีรักษาซอมบี้ NPC ก็ทำตามผมอย่างนั้นเลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับเป็น ชาวบ้านเหมือนเดิมเองนะครับ อุ้ยตกใจอุ้ย มาได้ไง โอ้เสียงมันอยู่รอบๆอยู่แล้วเนี่ย แหมทำให้เสียงมันไปใหญ่นะเจอซอมบี้ เฮ้ยข้างหลังนะโอ้นึกว่าใช่ซอมบี้ NPC จะได้จับมาอีกรอบหนึ่ง โอ้ยสองตัวเลยเหรอเยอะไปไหม เลเวล10แล้วนะครับ โอ้แย่ คลิกขวานี่คือป้องกันกระสุนจากสเกลนะนี่วิธีผมเข้าไปใกล้ๆมันเลย บุกอย่างเดียวมันจะเป็นอย่างนี้ บุกมันเลยบุกมันเลย โอ้ย โอ้โห รอดตายนะครับเปลี่ยนทันเราขอโทษด้วยครับที่ต้องโป๊ว่า ไม่อยากตาย ชัวร์เลยตรงนี้ สเกลตันเยอะมาก โอ้โหรีบปั๊มเลือดด่วน โอ้ขอโทษนะโห ไอ้นี่เต็มเลย โอ้แย่ ออกมาใกล้ๆออกมาใกล้ๆ เราเป็นพวกมุทะลุ สั่งลุยอย่างเร็ว โอ้ย เมื่อกี้เกือบตายเนี่ย ดันนี้น่าลงซะแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราสร้างบ้านเสร็จแล้ว เตรียมตัวลงดันเจียนเลยนะครับ นี่คงจะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยเราจะไปล้างมือกับสเกลตันเมื่อกี้ มันทำเราเกือบตาย คืออย่างสะสม เราลงไปปักไฟก่อนเลยดีกว่า แต่เสียวเจอจริง นั่นไง creeper เฮ้ย โอ้ยทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ วิ่งแล้วโอเค โอ้โห ออกมากันเรื่อยๆเลย เราก็ปักไฟไว้ตรงนี้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการลงไปปักไฟข้างล่างนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ